สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ บรรยากาศหนาวๆ ก็อยู่กับผมอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ป๋องแป๋งฟาร์ม Channel นะครับ มื้อนี้นะครับ ผมมีหม้อไฟมานะครับ นี่หม้อเปล่าๆ ยังไม่มีอะไรนะครับ แต่ตรงนี้มีฮวยไข่ครับ นี่ครับ ไข่เหลืองๆ เลยเนาะ จังซี่น้องเอ้ย นี่ครับ ฮวยไข่ เดี๋ยวเราจะมาต้มยำฮวยไข่กันนะครับ ต้มยำฮวงไข่นะครับ เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ เป็นกับข้าวก็เข้ากัน เข้ากัน รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับมื้อนี้ นี่เดี๋ยวเราก็จะไปต้มสู่เบิ่งเลยเนาะพี่น้อง ก่อนจะไปต้มนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่นะครับ นี่ครับ สำหรับผู้ใดที่มองหากับแกล้มปีใหม่ครับ เมนูนี้นะครับ ดูให้จบนะครับ ทำเป็นแน่นอนครับ ไปต้มกันเลยครับ เอาเริ่มแรกเราใส่กระเทียมลงไปก่อนนะครับ โขลกเลยนะครับบัดนี้ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวใส่พริกลงไปนะครับบัดนี้ โขลกบักพริกเลยนะครับบัดนี้ นี่ครับ หยาบๆ พอ จากนั้นเราก็สิใส่ข่ากับตะไคร้นะครับ ลงไปนำนะครับ มีรากผักชีนำนะครับ นี่ครับ พอบุบๆ แล้วครับ นี่เห็นไหมเนาะ พอบุบๆ แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะนำเครื่องไปผัดก่อนนะครับ ก่อนไปต้มเนาะ นี่นะครับ เราก็จุดกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันเรียบร้อยนะครับ รอน้ำมันเดือดนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องแกงของเรานะครับ ที่เตรียมไว้ลงไปผัด ผัดให้หอมเลยนะครับ นี่นะครับ เราผัดเครื่องหอมได้ที่แล้วนะครับ เอาใส่ไก่ลงไปผัดครับ ใส่รวงไข่ลงไปผัดเลย นี่ครับ นี่ครับ ผัดให้มันเข้าเครื่องนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ผัดไปเลย จากนั้นเราจะเติมน้ำลงไปนะครับ นี่นะครับ เราเติมน้ำลงไปแล้วนะครับ เราก็เติมให้มันพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำมาเติมอีกนิดนึงนะ เกลือนะครับ ใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆเลยครับ นี่นะครับ หม้อเราก็ฟดไข่ก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ชูรสครับ จากนั้นเราจะใส่ใบมะกรูดนะครับ กับกะเพรานะครับ ลงไปเลยนะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปิดแก๊สได้เลย ซิมรสเบิ่งนะครับ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเข้มข้นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็สิไปเติมบักนาวตอนตักขึ้นหม้อไฟแล้วกันนะครับ ไปจัดเสิร์ฟขึ้นโต๊ะครับ นี่นะครับ พี่น้องก็เรียบร้อยนะครับ นี่หม้อไฟของเรานะครับ นี่ใส่ไฟถ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็สิมาจัดเสิร์ฟกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมมะนาวนะครับ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวครับ นี่ครับ สองซีกพอแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ นี่ครับ ท็อปปิ้ง โรยหน้านะครับ นี่ครับ แค่กดๆ ลงก็พอแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องแต่งหน้ามันสวยงามก็กินได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาซิมให้เบิ่งกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ จัดเก๊กฮวยเย็นๆครับ นี่ครับ เมนูกับแกล้มปีใหม่ครับ จัดกับน้ำเก๊กฮวยเย็นไปครับ เดี๋ยวเราจะมาซิมเบิ่งเลยนะครับ โอ้โห ชื่นใจ นี่ครับ ลวงไข่ อันนี้เป็นไข่ไก่นะครับ แบบว่ามันนี่หอม เครื่องผัดมันนะครับ นี่ครับ หอมเครื่องผัด หอมกระเทียม หอมพริกแห้งนะครับ แล้วก็บีบบักนาวสดๆหวดนะครับ มันสิส้มจี๊ดๆถึงใจนะครับ นี่ครับ แซ่บๆเลยนี่ จัดกับข้าวเหนียวครับ แซ่บขนาด จำน้ำมาครับ นะครับ ฮ้อน นี่ก็เป็นเมนูต้อนรับปีใหม่แซ่บๆอีกเมนูหนึ่งนะครับ เพียงแค่เรามีหม้อไฟกับฮวยไข่ เราก็ได้กินต้มยำฮวงไข่หม้อไฟแล้วครับ นี่ จัดกับข้าวเหนียวฮ้อนๆถืกกันนะครับ หรือจะเป็นเครื่องดื่มเย็นๆก็ได้ครับ นี่เข้ากันเบิด นี่ครับ แบบว่าผมต้มมา หน่วยไข่กับไอ้ฮวงไข่กับหน่วยไข่มันหลายครับ แน่นหม้อเอียดเลย หม้อไฟก็บ่แพงนะครับ มีติดบ้านไว้ก็ดีครับ เผ็ดร้อนนะครับ สำหรับบรรยากาศหนาวๆ สิ โอ้ เข้ากัน นี่ครับ แซ่บ นี่ครับ แซ่บๆ อีก นี่ครับ ครับ น้ำซุป ฮ้อนแบบ เข้าไปมีแฮงขนาดเลย เฮาใส่ถ่านข้างในนี่มันก็สิฮ้อนตลอดนะครับ แต่เป็นแอลกอฮอล์แล้วมันก็เบิดแล้วมันก็เบิดเลยนะครับ เผ็ด ฮ้อน กะขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับต้มยำฮวงไข่หม้อไฟนะครับ ทำกินเองได้ที่บ้านนะครับ เป็นเมนูกับแกล้มปีใหม่ได้สบายๆ เลยนะครับ กับสังสรรค์กับเพื่อนรู้ใจนะครับ กับน้ำดื่มเย็นๆ ครับ เข้ากัน เข้ากัน แซ่บๆ แน่นอนเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้นะครับ พบพ้อกับผมได้ใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนำแน่นะครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ